สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ในคลิปนี้เนาะเราจะมาสอนวิธีการ สร้างไฟล์บูตหรือว่าสร้างไฟล์ Jailbreak iOS นับตั้งแต่ iPhone 5s ขึ้นไปหา iPhone 11 12 เนาะหรือว่านับตั้งแต่ iOS 12.3 หรือว่า 12.4.9 หา 14.2 เนาะ ง่ายๆด้วย 3uTools เนาะบ่จำเป็นต้องไปหาโหลดไฟล์ให้มันยุ่งยาก ง่ายๆเลยเนาะก็แต่เจ้าหาแมม SD card เนาะหรือว่า USB แผ่นไดรฟ์ของเจ้าความจุ2กิกขึ้นไปเนาะเสียบกับคอม แล้วก็มาเปิดโปรแกรม 3uTools นี้ขึ้นมา คลิกเปิด ถ้าไผบ่มีไปดาวน์โหลดออกมาก่อนเนาะเอาเวอร์ชันล่าสุด เปิดมามันก็จะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้เนาะให้เช็คอัปเดตก่อนเนาะถ้าว่าดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดก็ได้เช็คอัปเดตก็ได้ นี่โอเคเนาะ หลังจากอัน นั้นแล้วก็มาที่คำว่า Patch and Jailbreak เนาะคลิกเข้าไปบัดนึง มาเลือกที่ Patch and Jailbreak แล้วเนาะแล้วก็มาเลือกคำว่า Jailbreak คลิกเข้าไปในนี้เนาะ มันจะเด้งมาหน้านี้มันจะมีคำว่า make เนาะ set อัน Checkra1n เนาะ 1n เนาะ Jailbreak USB Flash drive หรือว่าบ่แน่ใจก็มาเช็คเบิ่ง USB เจ้ามันเข้าหรือบ่นี่ ของข้อย16กิกเนาะ 14.8โดยตัวนี้ แล้วก็มาคลิกตัวนี้ถ้าว่ามันเข้าแล้ว มันเด้งมาในนี้มาฮะ มันจะเด้งมาในนี้มันให้เราเลือกอีกเนาะ ถ้าว่ามันบ่ขึ้นแต่ปกติมันจะขึ้นออโต้มันจะบอกเนาะนี่ เป็นไฟล์ jailbreak แม่นบ่ แต่ A7 หา A11 เนาะ iOS 12.3 หา 14.2 เนาะ เลือก USB แล้วมาคลิก Start Yes รอท่า สำเร็จแล้วเนาะง่าย ง่ายขึ้นไปปิดบัดนี้ แล้วก็ restart คอมเนาะเข้าไปที่ setting หรือว่า BIOS มาเบิ่ง restart คอมเนาะ เข้า BIOS กดเข้า BIOS ของเครื่อง หรือว่ากดอัน boot menu ก็ได้ ถ้าว่าใครอยากตั้ง BIOS ก็ตั้งใครอยากตั้ง boot menu ก็ได้นะครับเคยสอนไปหลายเทื่อแล้วกันเกี่ยวกับการตั้ง BIOS น่าจะทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะ นี่ เลือกมาเลือกUSB ของเจ้าให้มันบูตผ่าน USB เนาะ ของข้อยก็เป็น UEFI ถ้าว่าไผที่บ่มี UEFI มันก็จะขึ้นช่องตัวนี้เลือกเอาตัวใดมันใส่ได้ รอท่า ถ้ามันขึ้นแบบนี้เนาะถ้าว่ามันเจ้ารอมันโดนแล้วเนาะ มันขึ้นมาฮอดหน้าต่างนี่สังเกตแบบของข่อยนี่เนาะให้มันต้องแบบนี้เนาะ มันจะหยุดอยู่เนาะมันจะหยุดอยู่ให้เจ้ากดอัน Alternate ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ปุ่ม F2 นี่เนาะนี่ นี่เนาะ นี่ Alternate บวก F2 สองปุ่มนี้พร้อมกัน สังเกตเนาะ Alternate บวก F2 เด้ มันจะได้มาหน้านี้เนาะมันก็จะบอกว่า ให้เชื่อมต่อมือถือเนาะ Connect อัน iPod iPhone iPod แล้วก็ iPad เนาะ Apple TV นี่บอกมันจะบอก แล้วมันก็จะบอกเวลาเสียบมือถือเข้าไปมันจะบอกว่าอัน มือถือเฮานี่ iPhone เฮาเป็น iOS อีหยังมันจะบอก support เท่าใดเท่าใดมันจะบอกแต่ บอกเลยว่ามันรองรับตั้งแต่ 12.3 หา 14.2 เนาะ ในอนาคตถ้ามันมี iOS ใหม่มา มันก็จะอัพขึ้นไปมันจะอัพขึ้นไป ให้มัน support กับ iOS นั่นเนาะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วเนาะง่ายสุดสำหรับ iOS ใหม่ล่าสุดหลายคนอาจจะไปดาวน์โหลดมันยากบ่ต้องไปโหลดอีหยังมันยากเบิ่งคลิปนี้จะจบเลยวิธีการ jailbreak เนาะ หลังจากนั้นจะก็เชื่อมมาแล้วก็เข้ามือถือเข้าในโหมดอัน DFU โหมดหรือว่าโหมด Recovery มันเนาะแล้วก็มันจะขึ้นมาให้กดอัน Start นี่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้เชื่อมมือถือเฮาบ่มีเครื่องเนาะแต่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งวิธีการสร้างไฟบูตสร้างไฟ jailbreak สำหรับ iOS เนาะ 12.3 หา 14.2 หรือว่ามันอาจจะอัปเดตไปใน เวอร์ชันถัดไปในอนาคตเพราะว่าอันนี้เราสามารถ สั่งมันสร้างไฟบูต หรือว่า USB บูตผ่านอันโปรแกรม 3uTools ได้เลยเนาะ มาฮอดส่ำนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเนาะถ้าว่าไผที่เบิ่งแล้วยังคัดค้าส่วนใดยังบ่เข้าใจส่วนใดก็คอมเมนต์มาถามได้หรือว่าแอดมาที่ Facebook สอบถามได้ อันนี้เราอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าเราบ่มีเครื่องมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเพราะว่าหลายคนอันเจอปัญหาในการเจลเบรก iOS ล่าสุดแล้วเจลบ่ผ่านวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสุดเนาะฉะนั้นมื้อนี้เราจะมาแนะนำเพียงเท่านี้เนาะ ส่วนหลังจากเจ้าเจลเบรกแล้วเจ้าจะเฮ็ดอีหยังมันเรื่องของเจ้าหรือว่าเจ้าจะไปบายพาสเจ้าก็ไปหาไฟล์ โปรแกรมบายพาสมันก็มีเต็มมันมีทั้งสองแบบ อันแบบเสียเครดิตแล้วก็แบบอันฟรีเนาะแต่แบบฟรีมันก็อาจจะมีข้อจำกัด ฉะนั้นถ้าว่าไผที่ ยังบ่มีความรู้ยังบ่มีประสบการณ์ก็ หาคนปรึกษาได้ หรือว่าติดต่อมาทางเฮาเนาะเฮาจะรับปลดให้ ออนไลน์เลย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าท่านผู้ชมเบิ่งแล้วยังบ่เข้าใจส่วนใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามได้นะขอขอบใจ